สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องบ่าวแอรายงานตัว ห่อห้ำแล้วพี่น้องที่ลงไปน้ำไปยามตุ้มกุ้งเนาะครับเนาะไปยามเบ็ด เพิ่งเป็นที่ใดที่หมานบ่โอ้ยแมวก็ได้ห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำบ่เนี่ยฮะเป็นยังไงเฮ้ยแมวน่ะสวัสดีที่ สวัสดีที่โอ้ย
ตั้งแต่กลับมาแต่บ้าน ฮ้องบ่เซา
ดีใจพี่น้องมันขึ้นพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าแมวขึ้นเนาะ ไปหาปลาก่อนพี่น้องไปเบิ่งกุ้งเบิ่งนั่นก่อน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า บ่าวแอร์ลงน้ำไปแล้ว แม่น้องไผ่ก็สิดังไฟนึ่งข้าว มื้อนี้ว่าสิป่นกบจ้ะ ป่นกบใส่ผักแพรว บ่าวแอร์ว่าอยากกินป่นกบลุงใหญ่แล้วกบให้โตหนึ่งจ้ะ เอากระทะห้างตั้งจ้ะ ไฟจังบ่ล่ามหวด เข้าไปน้ำจ้ะ ปลาย่อน ลุงค่ำเอาให้จ้ะ สิต้มป่น ตัดเครื่องก็เนาะมันสิลงหม้อบ่ได้ ของดีหายากจ้ะปลาน้ำโขงปลาย่อนหลังเขียวนะ ต้มป่นนี่แซ่บคักขนาด น้ำปลาแดกใส่จ้ะ ใส่สีนัวๆจัง ไก่บ่ทันเศร้าไล่กันอยู่ ไล่ไปไล่มาก็ได้ต้มแท้เนาะ จี้ก็ได้ปิ้งก็ได้ จี้ก็หอมคือกัน เขี่ยลงไปเผาน้ำจ้ะ ป่นใส่กบน้ำจ้ะปลาย่อนหลังเขียวกับกบ ตัวหนึ่ง ลุงใหญ่เอาให้ ป่นตะกบย่านบ่าวแอบ่อิ่มจ้ะ แต่ว่าใส่บักเขียน้ำนี่ <laughs> บ่ต้องห่วง ทางนี้ ใส่ข้าวเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้ หอมแล้วพี่น้อง เหลือบักเขีย มื้อนี้บ่าวแอบ่ได้ขึ้นมาง่ายดอกจ้ะเพราะว่าอยากกุ้งพร้อม มื้อใดบ่ยามกุ้งนี่ก็ แป๊บเดียวก็ได้ขึ้นมา หน่วยนี้หน่วยใหญ่บ่ทันได้สุก ต้มปลาต่อจ้ะ น้ำเดือดแล้วเราข่าลงจ้ะ อ้าว ไก่ยังบ่ทันเซาไล่กันอยู่บัดนี้ นั่งทางนั้นมันควันจ้ะ <laughs> เลยเปลี่ยนทางใหม่ ป่นปลาจ้ะบัดนี้ บักเขือเราก็สับจักหน่อย ขวดมันก็เอาถิ่มพี่น้อง แคนก็เติมลงไปอีก ชูรสจ้ะ กาเอา น้ำปลา นิดหน่อยจ้ะ ฝาหลุดพอดี ซอยหอมใส่จ้ะ เขียงใหญ่แม่น้องไผอยู่บ้านว่าสิเอามา หอมเขาลงไปเลย นี่ เอาหัวให้บ่าวแอร์เห็นนำ หัวขึ้นไว้ทั้งเทิงเนาะพี่น้อง ผักโรยจ้ะ เรียบร้อยแล้วป่นเฮา ป่นกบป่นปลาใส่กันจ้ะ ทางนี้ผักก็พอเอาละ ข่าต้มอีกก่อนจ้ะ ให้เปื่อยๆ เสียงไก่ฮ้องทางพุ่นพี่น้อง ผู้ใดมาจับไก่น้อ ผักบุ้งก็สุกแล้วจ้ะบัดนี้ ป่นปลาลวกผักเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ แม่น้องไผ่สิแกงบักไข่ผำจ้ะแกงง่ายๆ <laughs> สูตรแม่น้องไผ่เอง ล้างแล้วจ้ะ แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นล้างมาสะอาดแล้วล่ะ บ่มั่นใจก็ล้างอีกก็เลยล้างอีกจ้ะ ไปหามีดใหม่อยู่พี่น้อง มันทุบบ่ได้ บ่ลุกติไปนั่งทางใดก็ควรไปทางนั้น ลงไปเลยจ้ะ อันนี้หนังควาย แม่น้องไผ่จี้เองแต่ว่าต้มบ่ทันเปื่อยปานใด ใส่ลงไป ต้มบ่เปื่อยก็สิหั่นยากจักหน่อย เอามันเป็นจั่งใดคือมาควนแท้เดี๋ยวนี้ ไปนั่งทางใดควนไปทางนั้นเนาะพี่น้องโอ้งึดหลาย <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อมันสิควนกลับมาบ่ ชูรสลงไปจ้ะ ตวงจักหน่อย เพราะว่าใส่หนังไปนำจ้ะ หนังนี่ก็นัวเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องคือเป็นตาแซ่บ ไข่ผำจ้ะ เอาอีตูลงจ้ะบัดนี้ คนลงจักหน่อย จางอยู่จ้ะ ต้องได้เติมปลาแดกอีก ฮ้อน เรียบร้อยแล้วจ้ะบัดนี้ รอบ่าวแอ รอลุ้นปลานำบ่าวแอสิหมานบ่ มื้ออื่นแม่น้องไผก็สิเดินทางแล้วจ้ะ คลิปก็อาจสิออกช้าจักหน่อยล่ะพี่น้อง แกงไข่ผำใส่หนังจ้ะ ใส่หนังก็ได้ใส่หมูก็ได้ใส่หอยก็ได้จ้ะ แล้วแต่ผู้มัก ข้าวเช้าเฮามื้อนี้จ้ะ ป่นปลายอน หลังเขียวปลาน้ำโขงจ้ะ แกงไข่ผำใส่หนัง ลวกผักจ้ะ ข่าผักบุ้งผักกาด มาเด้อจ้ะ กินข้าวเช้านำกันมื้อนี้
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
แมวก็มา
เพาะทำบัน บุญเลยพี่น้องใส่ว่าเขาเต็มเลย จัง
<laughs> พอพำใส่หนัง มาเด้อจ้ะ บ่าวแอกับบ่หมานปลาดอกมื้อนี้หมานกุ้งอยู่
ป่าผมไม่จักตัวอุตส่าห์แปลงเบ็ดใหม่พี่น้อง นอคา ถือกันกับปน ปนปลายังเนี่ยนะ
ปลาย่อน ย่อนหลังเขียว ลูกค้าเอาให้จ้ะ
ขอคุยเลยพี่น้องเด้อ คนมันต้องคุยจำคำยังไงเนาะ มันแนวสดพี่น้อง เนาะค่ะ
แกงผำก็แซ่บพี่น้อง
เนื้อสายพันธุ์ บ่าวแอป่นปลาไปแล้วพี่น้อง นึกว่าหัวโซ่ซื้อพี่น้องที่ได้เป็นโต
หางต่ำจ้ะ หัวเอาโชว์ไว้ย้านบ่าวแอบ่ฮู้
ย่านว่าบ่เป็นของแท้เจียว
เดี๋ยวสิว่าคือบอกให้ป่นกบสิว่า
สุดยอดแล้วได้ปลาย้อนหลังเขียวพี่น้องเนาะ ป่น แต่ปลาออดบ่าวแอยังป่นกิน เด้อน้องจุ๊บแจงกิน ป่นปลาหมื้อนี้ อยู่ทางใดน้อ ไปยามพี่ยามน้องทางใดบูน้องจุ๊บแจงก็ได้
บ่แม่นฮอดโคราชแล้วบ่ เลาะเที่ยวเพิ่นว่า
ยามพี่ยามน้อง
ยามผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ หม้องละหน่อย
มานำบ่าวแอกับบึดเดียวได้พี่น้องกินข้าวอิ่ม <laughs> กินข้าวอิ่มบ่ได้ล่มกันหลาย
คือจั่งบ่มานี่ล่ะเนาะ มาใหม่เด้อน้องจุ๊บแจง
แล้วว่าอีก4 ปีว่าซั่นนะพ่อมา บ่
2 ปีจั่งสิได้มาจ้ะ
อยู่ดีมีแห้งเพิ่นก็สิได้มายามบ่าวแออีกพี่น้อง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามบ่าวแอเนาะครับเนาะ อันบ่าวแอมื้อนี้ก็แซ่บๆครับผมอ๋อพำป่นปลา อาสานบ้านไร่บ้านนาเฮานี่แหละครับผมจำแจ่วลวกผักเนาะครับเนาะเอาขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อครับผมไกลก็ไกลก็ดีครับเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า